เราขออะไรอย่างได้ไหมอะ อย่าหายไปได้ไหม
ทำไมถึงคิดว่าแนนโนจะหายไป
เราก็ ไม่รู้เหมือนกันอะ เราแค่รู้สึกว่า เวลาที่แนนโนะสนุก หรือทำอะไรที่พอใจแล้วอะ แนนโนะก็จะหายไปเฉยๆเลยอะ อย่าหายไปนะ
อืม
สัญญา สัญญา ไม่ต้องรักษาก็ได้ มันแค่ทำให้เราสบายใจอะ
จริงๆ อยู่กับทีเค มันก็ สนุกดีเนาะ